หลายคนเวลาทำน้ำแข็งใสแล้วชอบขุ่นมัว ไม่ใสปิ๊งเหมือนน้ำแข็งที่เห็นตามร้านสวยๆ ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเปิดเคล็ดลับที่จะทำให้น้ำแข็งของเราใสวิ้งเหมือนคริสตัลได้ง่ายๆ ในครัวของเราเอง มุมมองที่เราจะเจาะลึกวันนี้คือ Myth Buster เพราะความจริงแล้วหลายคนทำพลาดในขั้นตอนง่ายๆ ที่ส่งผลให้น้ำแข็งขุ่น ลองมาดูกันว่าความเข้าใจผิดที่ว่ามานั้นคืออะไร และเราจะแก้ไขมันได้อย่างไร จริงๆ แล้วสาเหตุหลักที่ทำให้น้ำแข็งขุ่นคือ อากาศและสิ่งเจือปนที่อยู่ในน้ำที่เราใช้ เรามักจะเทน้ำใส่พิมพ์น้ำแข็งแล้วแช่เลย แต่ลืมไปว่าในน้ำประปามีอากาศแทรกอยู่เยอะ และอาจจะมีตะกอนเล็กๆ ซึ่งพอแช่แข็งแล้ว อากาศกับตะกอนพวกนี้ก็จะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งสีขาวขุ่นทำให้เราได้น้ำแข็งที่ดูไม่สวยงาม ทีนี้มาถึงเคล็ดลับที่จะทำให้น้ำแข็งของเราใสปิ๊งกันค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือ น้ำเปล่าและภาชนะใส่น้ำ ขั้นตอนแรกให้เราต้มน้ำเปล่าจนเดือดพล่าน จากนั้นพักน้ำให้เย็นลงเล็กน้อย ไม่ต้องถึงกับเย็นสนิท แค่พอไม่ร้อนจัดเท่านั้น แล้วเราก็เทน้ำที่ต้มแล้วลงในพิมพ์น้ำแข็ง ระหว่างเทให้สังเกตฟองอากาศที่ลอยขึ้นมา พยายามช้อนฟองอากาศเหล่านั้นออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือจะปล่อยน้ำที่ต้มแล้วทิ้งไว้ให้คลายร้อนเองตามธรรมชาติก่อนเทใส่พิมพ์ก็ได้ การต้มน้ำจะช่วยไล่อากาศออกไป และการช้อนฟองอากาศออกก็จะช่วยลดสิ่งเจือปนที่ทำให้น้ำแข็งขุ่น ลองนึกภาพเวลาที่เราชงเครื่องดื่มแก้วโปรด แล้วใส่น้ำแข็งใสปิ๊งลงไป แทนที่จะเป็นน้ำแข็งขุ่นๆ มันดูดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะทำเครื่องดื่มสำหรับปาร์ตี้ที่บ้าน หรือแค่ทำน้ำแข็งไว้ทานเองกับน้ำหวาน ก็ช่วยเพิ่มความสวยงามน่าดื่มได้เยอะเลย ข้อดีของการทำน้ำแข็งใสแบบนี้ นอกจากจะได้น้ำแข็งที่สวยงามน่าประทับใจแล้ว ยังช่วยให้เครื่องดื่มของเราดูน่าทานขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญคือเราสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้าน โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรเลย แค่ใช้ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่อยากได้น้ำแข็งใสปิ๊งเหมือนคริสตัล อย่าลืมต้มน้ำและช้อนฟองอากาศออกนะคะ แล้วคุณจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคอื่นๆ อีกเพียบ